สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมชื่อ suhwan ครับผมเป็นนักแสดงเกาหลีครับยินดีได้
ดูไปก่อน
น่ารักมาก Welcome to Thailand โอ้182นะ182ก็สูงมาก สูงมากเลย <laughs> เออ โอ้มีป้ายด้วยน่ารักน่ารัก <laughs> ตรงปกไหมหรือหลอกกว่าปก แป๊บนะ นี่อันนี้ kochan นะ kochan
อันนี้ซูฮานหล่อมากฮะ
ดูว่าตรงปกไม่ตรงปกแวบ
ใช่ดูได้เลยดูได้เลย
<laughs> เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ <laughs> ความสามารถพิเศษ เอ้ยแข็งแรงว่ะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวโทรศัพท์ตก <laughs> เดี๋ยวพัง <laughs> กันนะฮะ ใส่ดูบรรยากาศโอ้โหโอ้โห โอ้โหหมุนไปไหนเนี่ยหมุนไปไหนหมุนไปไหนหมุนไปนู่นแล้วนะดูความตลกของเขานะนู่นนู่นหมุนไปนู่นนะ <laughs> หมุนไปอยู่นู่นโอ้โห เฮ้ยแต่คลิปน่าจะเท่น่าดูนะคลิปน่าจะเท่น่าดู
อยู่ในแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีก็ได้นะครับใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะแต่ณเวลาวันนี้นะครับเขาคือนักแสดงหน้าใหม่นะครับในส่วนของเกาหลีแล้วก็ผันตัวมาเล่น
คำซามิดา เดี๋ยวดูเขาทำปากกันได้ไงวะ <laughs> ดู
TikTok ด้วยนะครับทุกคนสามารถติดตาม
เฮ้ยน่ากลัวเมื่อกี้
TikTok น้องก็ได้นะครับ ทั้งสองคนเลย
สวัสดีครับผมชื่อ suhwan ครับผมเป็นนักแสดงเกาหลีครับ
อ่า
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ